เฮ้ยเนี่ยมันในป่าสัตว์ นี่ครับน้องๆเมื่อกี้เยอะตอนนี้เหลือแค่นี้ครับ
ฉันไม่อยู่อ่ะ
กล่าวสวัสดีครับ ตรงนี้ กล่าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรานะครับราวพาแดกนะครับ วันนี้เรามี
อะไรครับมีอะไรครับ
มีอะไรบ้างครับ
เมนูอะไรครับ
เมนู น่าจะปลาเผา
ปลาพวกคนมีไหนครับปลาพวกคนมีไหนครับ
เดี๋ยวไปเอาที่สวนครับ
มีหมาไหมครับ
หมามีครับ เอาหมาอะไรครับ
น้ำมัน91นะครับ
น้ำมัน91
เรา
มีเนื้อเราจะไปหาเองครับ
นี่ครับทำอะไรครับ
มีหมวกกันน็อกครับ
ชี
พัชชี
ผัด
ตัวท็อปแล้วครับ
เฮ้ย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 อะไรวะ
มึงอย่าจับเลยเดี๋ยวตำ
ไม่กินไก่ป่านะครับ เราจะกินปลาป่านะครับ
อะไรครับ
วันนี้เราจะไปจับปลาป่านะครับ
ไอ้ชุงปลาป่าไม่ดูนี่อ่ะ
อันนี้
ปลาจุปัง
อันนี้ใช่ไหม
ปลาเจ้า
อันนี้ดีเจจระเข้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผม วงยาแก้ปวดดีเจจระเข้รับผมก็กด ไลค์
เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
นั่งท่วงให้เลี้ยงปลาครับ
เลยกันเลยครับผม
อะไรครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงป่าอเมซอนนะครับ เรามาถึงบราซิลนะครับ
คุณก็มาทำอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้สุดเลย
Headshot.
อุ้ยปลาครับ
อุ้ยปลา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลาใหญ่
ปลาใหญ่มากเลยครับ
จะอาสาจับปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมกับโตครับผมจะอาสาจับปลานะครับผม เฮ้ยเราจะมาอยู่ป่าสัก
กี่ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงครับเราต้องอยู่ให้รอด
นี่ครับ
เขาจะลงไปจับปลาครับ
นี่ครับนี่ครับจะไปลงไปจับปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะไปลงไป
เห็นไหมฮะนางท่วงให้เลี้ยงปลาใครพูดใครพูด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยมาดิ
เอาไอเวนเอ้ย
กูจะไปหาปลาละนะครับ
วันนี้เรา มาหาปลานะไทยนะมันได้โรคซึมเศร้า มันอย่าโดนน้ำตายมันไว้น้ำไม่เป็น มีเรื่องเล่าให้มึงฟังตอนกูเรียนป.1อ่ะกูชอบผู้หญิงคนหนึ่งกูไปสารภาพบอกรักเขาเขาไม่มา2 วันเลย
ทำไมวะ
วัน2 วันที่เขาอยู่
แล้วมัน
พามตบหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้ปลาวะมันได้ปลา
เฮ้ยได้ปลาครับ
ปลาอะไรวะมันจุน้ำหรือ
ปลาอะไรวะเฮ้ยปลาอะไรวะปลาโยน ไอ้เหี้ยหนีไอ้เหี้ย
แม่งน่ากลัวว่ะปลานี้
พวกผม แก๊งของ จระเข้วงยาเก็บ
เฮ้ยยังเหลืออีกถ้าชอบพวกผมให้กดไลค์เก็บผมให้กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของท่านผู้ชมมีค่าสำหรับผม
เฮ้ยมาได้ปลาได้ปลาเฮ้ยเหี้ยได้ปลาได้ปลา เฮ้ยมาช่วยมันจับดิเฮ้ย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 เนี่ยมันได้ปลาไอ้สัตว์ นี่ครับน้องๆโอ้ นี่ครับได้หนึ่งตัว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 ครับนี่ครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ใหญ่ดูครับ
เฮ้ยนี่ครับได้หนึ่งตัว อันนี้ได้หนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัวครับ เฮ้ยมาช่วยมันจับดิเฮ้ย เฮ้ยมึงก็เอาขึ้นมาดิมันดีสัตว์
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูปลาดูปลาเลย
มึงก็เอาขึ้นไปดิไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็ตกลงไอ้เหี้ย นี่ได้หนึ่งตัวครับ
ไม่ใหญ่มาดูกันครับ
เนี่ยหนึ่งตัวครับสองตัวครับ
ปลาใหญ่
คุณยังไม่ได้ครับ
ถ้าพวกคุณเห็นปลาพวกคุณช่วยบอกผมหน่อยครับปลาอยู่ตรงไหน
เฮ้ยนี่นี่นี่ปลาเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนครับปลาอยู่ไหนนะครับ
ตรงเนี้ยเฮ้ยตรงเนี้ย เฮ้ยตรงเนี้ย
ได้แล้วครับโอ้โห
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยปลาดิ้นครับปลาดิ้นปลาดิ้นครับ
เฮ้ยให้ปลาหยุดให้ปลาหยุดให้ปลาหยุด
ปลาหยุด
Surprise, motherfucker.
แนะนำส่วนผสมหน่อยครับ
ผสมก็ข่าครับข่า พริกแห้งครับ
พริกแห้ง
ครับ รสดีครับ
รสดีครับ อะไรครับอันนี้
ภาคอีสานเขาเรียกว่า ส้มหวานนะเอ้ยส้มนาวเหรอส้มนาวส้ม What the fuck อันนี้ครับอันนี้นะครับทีเด็ดนะครับ ผงกะหรี่ครับผมชอบกินครับ กุ้งแห้งครับ
กุ้งแห้งแล้วมีอะไรอีกครับ
อันนี้เขาเรียกครับ ถั่วนิสงเอ้ยไม่ใช่อยู่ครับ
ไม่รู้ครับ
ใช่อยู่ใช่อยู่
ใครรู้ก็
นี่ครับนี่ครับ
คอมเมนต์นะครับ
รู้นะครับไม่ต้องผม
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้อะไรครับ
พริกลาบครับ
พริกลาบครับ
ลาบปลาครับวันนี้
ลาบปลาครับ
นี่ครับปลาอเมซอนครับผม
นี่ครับ กี่ตัวครับมาชนนะครับ
ปลาอเมซอนสูงแบกนะครับผม
อ๋ออันไหนวะ
ว่าปลาอเมซอน
เอาหน้าวัดนะครับเอาหน้าวัด
นี่ครับเหมือนเลยครับปลานิลครับ
ไอ้สัส
ครับชนหน่อยครับชนหน่อยครับ นี่ครับ
รอเห็นไหม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว ข้างหลังก็คืออันนั้นครับ
อะไรครับ
อเมริกานะครับ
อเมริกาครับ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับบราซิลใช่ไหมครับ
นี่ อันนี้ใช่บราซิลอะ
นี่ครับ
ข้างหลังคืออเมริกาข้างหลังคือบราซิลไม่ใช่ นี่ก็บราซิล
เขาทำอะไรครับ
ผมจะเอามาตัดครับตัดทิ้งเลยครับ
มาชิ้นกันอันนี้เอามาทำอะไรครับ
พวกผมเนี่ย เอาฟอยล์มาทำอาหารนะครับแต่ว่าไอ้เปียงนี้เอามาทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ครับ
ทำกับข้าว
ทำสวนบ้านใครครับ
ของผมครับพ่อผมรวยครับ
นี่ครับ
ถ้าผู้หญิงคนไหนสนใจอย่านอนแล้วก็ตื่นมาแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรมาคบกับผมครับ
นี่
มันไม่ต้องทำอะไรครับ แค่เอวดีก็พอแล้ว
อันนี้สวนนี่ไอ้น้ำนี่ลึกกี่เมตร
ทางฝั่งเนี่ย
ครับผม
มีอันนั่งอยู่ปลาวาน
นี่ครับปลาวานครับ
ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เคย ดูคนผีไหมครับเขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผมบอกมีปลาวานพวกคุณก็ต้องเชื่อนะครับ
อันนี้นี่ เมื่อกี้จับได้ใช่ไหม
คนที่ฆ่าปลาครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
ผมจะฆ่ามันครับ
อะไรครับคุณยิงมันทำไมครับ
หางยังไม่ตายครับหางมันมีพิษ
เอ้ยอันนี้
มันเหมือนงู
งูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่อร่อยนะอันนี้อร่อยกว่า
โอ้โหเหี้ย
อันนี้คือปลาต้น
อะไรครับ
หิวข้าวแล้วครับไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาครับ
ตอนนี้กี่โมงครับ
รอพวกมันทำให้กินครับ
你等什么啊，老兄？
ผมไม่ต้องทำ
ฮะ
你等什么啊？
อะไรครับผมจ้างพวกมันมาครับ
他挨着今天
นี่ครับ
จ่ายไป 500ครับ
这个是
นี่ครับ
แต่ยังไม่กินอะไร
我呢。
我还有水呢，看你。
นี่ครับ
ท่านผู้ชมเคยเห็นต้นไม้ไม่ใส่เสื้อไหมครับ
ไม่เคยเห็น
งงนะดิทำไมไม่ใส่เสื้อมันไม่มีใบ
รักธรรมชาตินะครับไม่ทิ้งครับ
นี่ครับรักธรรมชาติครับ
ผมรักคุณ
ตรงเนี้ย
ฝากถึงคนที่เผาป่าหน่อยครับ
ไอ้พวกเผาป่านะครับคุณต้องลงไปนรกชดใช้อีก10 ปี10 ชาตินะครับ นรกไม่รู้กูพูดไปมั่วครับ
เพื่อนผมมันไม่มีความรู้นะครับ
มันอยู่มออะไร
มันอยู่โมโห
โอ้ยเหี้ยไม่สนเลย
แล้วมันฆ่าปลาตัวนี้จะได้ตกนรกไหมครับ
คุณไปรักเขา
อันนี้ทำทำไมครับทำไมต้องหักทิ้งครับ
อันนี้ คือ พวกผมไปแล่เนื้ออนาคอนด้ามานะครับ
อันนั้น
ครับเกล็ดของอนาคอนด้าพวกผมเอาออกหมดแล้วครับ
นี่ครับ มันเป็นยังไงครับรสชาติ
มันก็จะเหนียวๆเหมือนพิซซ่าครับเนื้ออนาคอนด้า
ดูนะครับ อันนี้ทำ เดี๋ยวตีนจะเข้าไปนะครับผม
เมื่อกี้เยอะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับ ถึงกูกินแล้ว
กินร้อน กินร้อนช้อนกลางนะครับ
นี่ครับ กินร้อน ช้อนไม่มีครับ
และโควิดใจถึงนี้ครับผม
นี่ครับจัดไปครับ ตรงนี้นี่มีใครติดโควิดไหม
ไม่มีครับ
อากิ้ว
ไม่ว่างครับของผม
เฮ้ยตัด แค่นี้ครับ อร่อยมากเลยครับ
กล้วยจีห่อ
ไม่มะเร็ง
กินหมดเลยครับ กินหมดเลยครับ เร็วๆกินหมดเลยครับก็ไม่พอ
มะเร็งอ่ะนี่มาแย่
โอ้ยครับ ฉันไม่อยู่อ่ะ
ไหนตายาก
กู那个是
แล้วอยู่
มา อะไร
นี่ครับ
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 啊，这个很湿啊，我那个装个包嘛。
นี่ครับ
นี่ครับ
กินแบบอะไรครับ
ใช้那个
几道你几道
นี่ครับ
ใช้拿子
你别你几道你几道你就不要放血了，拿吃掉。เขาบอกว่าห้ามพลิกบานนะครับ
นี่ครับ ทำไมครับ
บ้านจะพลิกครับ
ผมทางได้หวีนะครับมานี่มานี่ผมสาธิตให้ดู
ไอ้เหี้ยอยู่ นี่ครับ ไอ้เหี้ยใช้ได้เลยครับ
หวีนะครับ
นี่ครับ
ต้นเดียว不是马木。
嗯，在干嘛来着？
喂，过那个跟过瘾。
过跟过瘾。
有啊，我说呀。
你们那有到了那是干么鬼啊？
อันนี้เนื้ออะไรครับ
คุณดมมาไดโนหางไดโนเสาร์นะครับ
ไดโนเสาร์
หางไดโนเสาร์
นี่ครับกินเสร็จก็ดับไฟครับ
ไปไหนมาไหนไปทำกินที่ป่านี่ต้องดับไฟทุกครั้ง
นี่ครับ ห้ามเกิดไฟป่านะครับ นี่ครับ เนี่ยดับไฟด้วยนะครับ นี่ครับ คลิปนี้กี่ไลค์ครับ
15 ไลค์15 ไลค์พอไหมครับเบียร์
อะไรมันก็น้อยเกินไป
100 ไลค์พอ
7-8 ไลค์พอละ
7-8 ไลค์ครับ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหรอ
ครับ ถ้าคลิปนี้ถึงกี่วิวครับมีคลิป EP ต่อไปครับพันได้ไหมครับ
1,000
1,000 วิวครับ
1,000นี่จะเอาเต็นท์วันนอนเลยครับ2 วัน 1 คืน
ต่อไปครับ
ว้าว
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยเหี้ย
เอากอ จระเข้
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมวงยาแก้บัวดีเจจระเข้ ถ้า ชอบผมให้กดไลค์ เกลียดผมให้กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ของท่านผู้ชมมีค่าสำหรับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสัตว์หนังบ้างผมนะครับ อย่างเท่ครับ
อะไรครับอะไรครับคุณทำอะไรครับ
ผมคือคนป่าครับ ผมจะเรียกรุ่นน้องผมครับ
เรียกเลยครับเรียกเลยครับ
เห็นไหมเขาทำอะไร ผมจะเรียกรุ่นน้องผมมาขโมยนะครับ
นี่ครับ
ไม่
เอาไม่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 ไอ้รุ่นน้องมึงอยู่ทางนู้นไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยเว้ย นี่ครับ
พอแล้วมึงเล่นเลยวะ
ไปเอาใบไอ้กล้วยหน่อย
ไอ้เหี้ยไปเอาใบกล้วยครับ
มึงไม่น่าเรียกกูเล่นไอ้สัตว์
ไปดิ
ไปไปไป
ไปเอาใบกล้วย
ชิบะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย你们听见你们我看不清几百
แม่เย็นมันไม่อยากได้
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
กล้วย
มันหนักเสือ
โทษฐานนะครับมันเหยียบจานพวกผมครับ นี่ครับ นี่ครับ